กีฬาคือ เป็น สิ่งเสพติดชนิดหนึ่งแต่เป็นสิ่งเสพติดที่ดี ถ้าถามว่าชอบกีฬาอะไรชอบบาสครับดูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เริ่มเล่นประมาณม.ปลายเริ่มเล่นม.ปลายก็ สนุกดีครับรู้สึกว่าเล่นเล่นแล้วแบบว่า สาวกรี๊ด <laughs> ไอดอลของบาสก็ต้องคนนี้เลยครับ kobe bryant โดดเด่นมากซึ่งทักษะไม่ต้องพูดถึงความเร็ว ครบเครื่องเลยครับจำท่าเขามาทุกท่าเลยครับโยกหลบหลอกลอดขาม้วนตัวโน่นนี่นั่นเอามาหมดเลยเราต้องไปดูวิดีโอบาสก่อนเราต้องดูเทปที่เขาแข่งกันก่อนแล้วมันก็จะแบบว่ามีความมีมีไฟที่อยากเล่น แล้วเราก็พอพอเราไปเล่นเสร็จปุ๊บเราจะมี เขาเรียกอะไรมันจะเล่นสนุกขึ้น ครับ ถ้าเกิดแบบว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับก็ขอให้ดูกีฬากีฬาอะไรอย่างนี้ก็ได้มันเป็นการผ่อนคลายสมองชนิดหนึ่งทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดในร่างกายนะครับ